สวัสดีครับเป้รถตู้มือ 2 วันนี้พามาอัปเดตนะครับ ตรงนี้เป็นโซนรถเข้าใหม่ของรถตู้นะครับ เมื่อวัน ประมาณ 3 วันก่อนนะครับ ไปซื้อมานะครับ ประมาณ 10 คันเหมารถหน่วยงานมาทั้งหมดเลยนะครับ ไปซื้อมานะครับ รถนี้เป็นรถหน่วยงานทั้งหมดนะครับ รถหน่วยงานนะครับ มีปี 17 ปี 18 มีปี 19 นะครับ แล้วก็ถึง สูงสุดเนี่ยปี 22 เลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานทั้งหมดนะครับ ย้ำว่าทั้งหมดเลยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ มีไมล์30,000 60,000 ซึ่งนะครับหายากนะครับ ต้องไปแข่งกันแบบว่าแข่งราคากันเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมขายราคานะครับย่อมเยาแล้วนะครับ ราคาตั้งแต่นะครับเริ่มต้นนะ600,000กว่าบาทนะครับ600,000 700,000 800,000 แล้วก็ไปถึงประมาณ 900,000นะครับ แต่ที่น่าสนใจนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 779,000นะครับ มีประมาณ3คันนะครับที่ยังไม่ติดจองนะครับ แล้วก็เป็นปี 19 นะครับ ประมาณ 5 คันนะครับ ราคา 829,000 แล้วก็ 839,000 เดี๋ยวพาดูทีละคันนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคา 869,000นะครับ ได้รถปีใหม่นะครับ ปีใหม่นะ รถเพิ่งเข้านะครับ ปี 19.22 นะครับ เครื่อง 3.0 นะ เป็น commuter นะครับ ปี 19 นะ ไมล์แสนกว่าโลนะครับ มีแสนกว่าโลหมื่นกว่าโลนะครับ ตามสเปคตามราคาที่ได้นะครับ ลูกค้าครับ ใครหารถตู้ใช้งานนะ จะใช้งานก็ที่บ้านก็ดี หรือวิ่งงานก็ได้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลย เบอร์ด้านล่างนะครับ 0947894848 นะครับ รถตู้นะครับ ช่วงนี้มีโปรให้นะครับ แถมกล้องหน้าหลังให้ หรือจะเอาเป็นพวกประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โล ก็แถมให้นะครับ ครอบคลุมทั้งหมด 247 รายการนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์เป้ได้เลยนะครับ อยากได้รถตู้ไว้ใช้งานนะเบอร์นะครับ 0947894848 นะครับ เดี๋ยวพาดูทีละคันนะครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มเข้าเทศกาลนะครับ รถตู้เอาไปใช้งานนะครับ วิ่งงานก็ได้ หรือจะใช้งานก็ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้จดเป็นป้ายฟ้าพื้นเหลืองพื้นขาวอยู่นะครับ คันนี้ที่เห็นตรงหน้า 869,000 บาท เครื่อง 3.0 นะครับ ปี 19 นะครับ สีสันผิวพรรณนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ กระจกรอบคันติดฟิล์มมาให้พร้อม ม่านบังแดดติดมาให้ครบนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กนะครับเจ้าของเดิมเป็นล้อกระทะนะครับ ล้อเหล็กเนาะ แต่ว่าผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับหน่วยงานเขาเปลี่ยนมาจะเป็นแม็กนะครับ เป็นแม็กอลอยเดิมแท้เลยนะครับ แม็กอลอยเดิมแท้นะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายสภาพเดิมนะครับ ไม่มีชนเลยนะครับ สีสันผิวพรรณได้เป็นสภาพก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับ มีตรงนี้มีประมาณ 3 คันตั้งให้เลือกนะครับ ทะเบียน 1571 1573 ทะเบียนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทะเบียนเรียงกันเพราะมาจากที่เดียวกันนะครับ และดูโครงสร้างรถสภาพเดิมไม่มีชนนะครับ รับประกัน warranty ให้เลยนะครับ สภาพรถนะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เล่มให้ดูพร้อมโอนได้นะครับ เราซื้อสดทุกคันนะครับ ตรงนี้จะได้มาเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual นะครับขายดีพอกันเลยนะครับ บางคนนะครับถนัดเกียร์ออโต้ก็เอาเกียร์ออโต้ไปนะครับ บางคนถนัดเกียร์ manual ก็เอาเกียร์ manual ไปนะครับ เรียกว่ารถเนี่ยตอนนี้เดือนที่แล้วขายไปประมาณ 20 กว่าคันนะครับ เรียกว่าสต็อกมีประมาณ60 คันเหลือ 40 ก็เลยซื้อเข้ามา 20 นะครับ และมาดูนะครับตัวคันที่2นะครับ ปี 19 เหมือนกันนะครับ869,000เหมือนกันเลยนะครับเบาะด้านในได้เป็นเบาะสีบอลนะครับเบาะสีบอลสีเบจนะครับสีเทาเนาะแล้วก็เป็นรถปี 19 ด้วยนะครับไมล์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ราคา 869,000นะครับ คันสีขาวคันนี้ลูกค้าซื้อสดแล้วติดจองเรียบร้อยนะครับคันนี้ลูกค้ามาซื้อสดเลยนะครับ800,000 กว่าอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ยุ่งนะครับ คันต่อไปนะครับคันนี้นะครับ2883คันนี้เป็นเกียร์ manual นะเป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะใครชอบเกียร์ manual กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ759,000นะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 โลนะครับแล้วก็หรือจะเอาเป็นพวกน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหลังเซ็นเซอร์ถอยติดตั้งให้ครบเลยนะครับลูกค้าอยากได้ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับรถพร้อมใช้ราคาถูกด้วยนะครับราคาถูกด้วยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าน่าโดนมากเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง3แถวนะครับพวกระบบความปลอดภัยพวกเซ็นเซอร์นะผมติดให้ครบหมดเลยนะครับใครชอบคันนี้โทรหาเป้เลยทะเบียนนะครับ2883คันนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกประมาณนะครับ อีกประมาณ6คันตรงนี้นะครับที่เหลือเอาไปเก็บงานอยู่นะครับคันนี้นะครับทะเบียน9585นะครับสีขาวนะครับราคานะครับ829,000 บาทนะครับสีขาวนะแต่งทรงลงแม็กเรียบร้อยนะครับแต่งทรงลงแม็กเรียบร้อยกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม2ชั้นพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะครับกระจกมองข้างได้เป็นไฟฟ้านะครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมเลยนะครับสภาพเดิมนะครับเบาะด้านในเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะ829,000นะครับ เดิมๆนะครับท้ายเดิมๆแม็กแต่งเรียบร้อยนะครับ ยางแม็กต่างๆเนี่ยแม็กก็ได้แม็กขอบ15นะครับแม็กเป็นสี โครเมียมเงาเงาเงินเงินนะครับ ล้อหลังเป็นน้ำล้อหน้าเป็นดิสนะครับ เบาะหนังนะครับได้เบาะหนังนะรถตู้นะครับสภาพคืออันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่ก่อนที่ผมจะส่งมอบลูกค้าผมปรับเป็นสภาพพร้อมใช้นะครับสภาพพร้อมใช้คือล้างสปาเก็บสีเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับครบหมดเลยนะครับ รับประกันให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้แต่งทรงโลแม็กเรียบร้อยเหมือนกันนะครับทะเบียน9597นะครับ839,000คันนี้839,000นะครับถ้าตรงไหนผิดพลาดตรงไหนผมขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะ recheck ดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องราคานะครับ มีปี17ปี18ปี19 22ถึงปี24เลยแต่ปี24จะเป็นป้ายแดง2คันนะครับเป็นป้ายแดง2คันเลยนะครับรถวิ่งแค่14กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับรถตู้พร้อมใช้นะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปร้านสปาบอกเลยว่าสภาพเอี่ยมเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็มีอีกคันนึงนะครับทะเบียน9557นะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะ น่าจะเป็นปี 17.18 นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันเลยนะครับสีสันผิวพรรณรถสีสันผิวพรรณรถนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ พร้อมใช้นะครับ เอาไปเดี๋ยวล้างสปานะครับล้างสปา แล้วก็เดี๋ยวฟอกเบาะให้ลูกค้านะครับเวลาลูกค้ามารับรถจะได้แบบเอ้ยสภาพมันใหม่นะครับมันน่าใช้ ไม่ต้องไปออกใหม่เป็นล้านนะครับ ไม่ต้องนะล้าน3ล้าน4ไม่ต้องครับ ออกไปประมาณ7-8แสนก็พอนะครับคันนี้น่าจะ800,000กว่าบาทนะครับ800,000กว่าบาทนะ839,000ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทะเบียน 6494 อีก1คันนะครับ รถก็เดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมรับประกัน warranty ให้หมดเลยนะครับ จะมีได้ล้อแม็กล้อเหล็กธรรมดานะครับ ติดตั้งไม้ครบนะครับ ลูกค้าจะได้แบบไหนบอกได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับนี่เป็นตัวหลังคาเตี้ยนะครับ หลังคาเตี้ยถูกที่สุด 600,000กว่าบาทนะครับ 600,000กว่านะ 659,000ไปตัว Hiace นะ 3.0 GL นะครับไมล์130,000ปี 18เชื้อเพลิงดีเซล รถมือเดียวนะครับ ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครหารถตู้พร้อมใช้ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ ID Line ติดต่อได้เลยนะครับ เป้ทิ้งมาให้หมดแล้วนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ผมอยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับ มีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านนะ แล้วก็จะบอกว่า มีประกันเครื่องเกียร์นะครับ แถมให้ด้วย 2 ปี 20,000 โล หมดเขตวันที่ 12 สิงหานี้วันแม่นี้เท่านั้นนะครับ หมดเขตแล้วเสียใจด้วยนะครับ ไม่ได้นะ รีบโทรหาเป้เลย ดูคลิปนี้จบนะครับ รีบโทรหาเป้เลยนะครับ ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ รถตู้นะครับ ตรงนี้เป็นรถตู้พร้อมใช้ทั้งหมดเลย ใครได้รถตู้ไปใช้งาน ติดต่อหาเป้ได้เลย เบอร์ 094 789 4848 นะครับ วันนี้เป้ก็เลยบอกก่อนเลยว่าฝากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ